ไหมคะ จะไปโรงเรียนกับพ่อไหมลูก จะไปหาพี่นักเรียนไหม ไปไหมคะ ไปเหรอ Nammonอยากไปเหรอ อยากไปไหม ไปหาพี่ๆนักเรียน ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือกับพี่ๆนักเรียนไปไหมคะ ไปดิ ไปดูคุณพ่อ ไปดูคุณพ่อสอนหนังสือ ไหม ไปไหม เอา เอา เอา
เป็นตะเก็ดออก